เขาเคาน์เตอร์นะ โอเคเตะธรรมดานี่สี่พันครับคางแตกไปแล้ว <laughs> หมัดพิฆาตดาวเหนือแตกไปสิครับ โอ้โห จะไปไหน วันนี้ตามไปถึงที่สุด หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ โอ้ยโอ้วิ่งตามก็ไม่ทัน ตามมันไม่ทัน เดี๋ยวไปดักหน้ากัน อาจารย์เอตัวเอง นี่ <laughs> สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับ จะมารีวิวตัวอะไร <laughs> โคบี้นั่นเองนะครับ นี่เป็นไง ใส่เหรียญนี่ครับ เซตเดิม Attack เจ็ดสิบ ป้องกันติดไป ห้าร้อย นะครับ ไปดูในแท็กดีกว่าครับ นี่แท็กเจ็ดแท็กเหมือนเดิม สายน้ำเงินของผม เจ้าประจำซับร้อยหกสิบเอ็ดนะครับผมสำหรับเจ้าโคบี้ของเรา โอเคไปดูในเกมแรกดีกว่าครับผม <laughs> เราจะไปรอดไหม <laughs> แรงเอสนะตอนนี้ตัดขึ้นมาแล้ว อืม มาครับในเกมที่หนึ่งโอเคไปครับ อืมอย่าดึงธงแรกนะครับ สายวิ่งจำไว้ เป็นความอับอายของสายวิ่งนะครับ ถ้าดึงธงแรก ชึบโดดลงไปเลย อืม อืมจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ขนลุกเลยครับเล่นตัวนี้ <laughs> ดึงไปก่อนหนึ่งทีครับ อืม โคตรลำบากอะผมบอกเลยอะไอโคบี้ตัวเนี้ย โอ้ย เจอกับคลิงนะครับ คนแรก ชิบหายละ โอ้โห โดนปาดก่อนเลยล้มไหมครับ อือหือ โดนสอง สองหนึ่ง ต่อยเข้าไป เตะ นี่ เป็นไง เป็นไง นี่กดป้องกันก่อนครับ เขาเคาน์เตอร์นะ โอเค เตะธรรมดา นี่สี่พันครับ คางแตกไปแล้ว <laughs> คิง อ๋อ หนีเหรอ หนีเหรอ ฮะ อื้อ พุ่งไปนี่ โดนนะ ครึ่งหลอด เป็นไง จะไปไหน จะยึดเหรอ อื้อ เตะ ต่อย นี่ โดนไปอีกสี่พันครับ โอ้โห แตกสอง โอ้โห มันอะไรกันนี่ ให้รุมไหมครับ อื้อหือ ตีธรรมดา อุ้ย มันเหยียบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวหาโอกาสฮิวก่อนนะ โอ้โห เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โดนนิกะเหยียบย่ำไป อื้อหือ ไปควีน ควีน อืม เขาจะมาไหมเนี่ย โอ้โห โดนไปครึ่งหลอด อยากจะเพิ่มเลือดนะ แต่รอให้มันใช้คุ้มๆก่อนไหม พุ่งสวนเตะหนึ่งที นี่ต่อยเข้าไป โอ้โห ล้มนะ โอเค ชืบเพิ่มเลือดก่อนครับ เด้งเลือดแล้วก็แอบก่อนครับ <laughs> แล้วก็อย่างรัดกลุ่ม อุ้ย โอ้โห โดนอะไรวะกู อุ้ย ช็อตเมื่อกี้ critical หมื่นเก้านะครับ ทีเดียวผมหายครับ โคบี้ผม <laughs> โอ้โห แรงจริงๆครับนิกะเขา อุ้ยควีน คุยควีน ควีน มาดิ กูจะยึดน่ะ มาดิ หนึ่งหนึ่ง มาดิ ชึบดอท นี่ไง ต่อย เตะ โอ้โห ล้มอีกแล้ว อืมฉันนี่แหละเซียนกระบวนท่าเข้ามาเลยอืมชึบดอทหนึ่งทีครับเตะต่อย กดป้องกันดีกว่าย่าป้องกันก่อนนี่เตะธรรมดาเตะ เตะตี คุบนี่นี่เป็นไง <laughs> เซียนกระบวนท่าก็คือฉัน ยึดไปก่อนนี่ยังไงจะไปไหนโอ้หนีเลยครับก็หนีแล้ว <laughs> จะไปไหน หมัดพิฆาตดาวเหนือแตกไปสิครับโอ้โหพุ่งต่อยนี่ป้องกันต่อหนึ่งทีเป็นไง <laughs> โอ้โหอยู่ด้วยกันได้เหรอวะ ไม่มั้ง เอ้ยโอ้โหเกือบโดนเหยียบนะครับโดนขัด skill ก่อนเมื่อกี้ เฮ้ยมาแล้วไปกันก่อนนะครับชืบอืม นี่นะต่อยเข้าไปกลางท้อง เตะต่อยเรียบร้อย <laughs> โอ้โหอีกร่วงอีกแล้วครับคิง <laughs> เฮ้ยทำไมมันโหดอย่างนี้โอ้โหโคบี้ ใช่ฉันหรือเปล่าป้องกันก่อนครับนี่เป็นไงโอ้โหแพ้นะครับ คิวเยอะนะครับแต่ว่า <laughs> แพ้นะครับเกมโอ้โหไม่มีประโยชน์ครับ ไปดูผลงานดีกว่าครับ โอ้โหคิวไปสี่ สายวิ่งเหรอครับนี่ <laughs> โอ้โห ดูเกมที่สองนะครับ มาครับตัดมาให้ไวเลยโอ้โห หิวหิวอย่างนี้หิวหิว <laughs> โอ้โหผลงานเกมแรกนี่ทำไว้โหดจัดเลยนะครับเป็นไปได้ก็นี่ ซับผมหนาด้วยมั้งผมก็เลยต่อยแรงนะคิดว่านะโอเคไม่งั้นไม่น่าจะมี damage อะไรขนาดนี้ยึดไปก่อนครับชืบนี่ อ่าไม่ก็แชงปุ๊บหลบก่อนครับอ่าไม่ใช่แชงนี่หว่า โบโลอานะครับ โปรดิสัตซ้ำรอยว่าต่อยธรรมดา โอเคดอทแล้วนะดอทหลบต่อยธรรมดา ต่อยต่อยนี่เป็นไงกระบวนท่าหนีเลย <laughs> จะไปไหน วันนี้ตามไปถึงที่สุดหมัดเทพเจ้าดาวเหนือโอ้ยโอ้วิ่งตามก็ไม่ทันตามมันไม่ทัน เดี๋ยวไปดักหน้าก่อน อาจารย์เอตัวเองนี่ <laughs> แตกนะครับโออา หนีไปไหนอุ้ยโอ้โหผมแตกตามเข้าไป โอ้วิ่งกันจับเหนื่อยครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้ไม่ไหวจะหา มาครับ โคบี้นี่มันสุดจัดจริงๆอุ้ยโดนช็อตอีกแล้วโอ้มองไม่เห็น มันมาจากทางไหนโอ้โอเคติดโบสนะครับเป็นงานนามิกันครับหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนี่ต่อยเข้าไปแปดพัน <laughs> ตีด้วยกระบวนท่าชึบอืม ป้องกันก่อนครับนี่ฮิวต่อยธรรมดาต่อยนี่เป็นไง ต่อยธรรมดาเตะโอ้โหต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปอื้ออื้ออื้อต่อยเข้าไปอื้อนี่ต่อยจนแตก <laughs> โอ้ยโดนบิ๊กมัม ข้าคือเซียนกระบวนท่าหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนี่นี่เป็นไง โอ้โห เอาชิบหายใช้ดอทไปแล้ว โอ้โดนหมัดเขาวะกูตายนะกะ เออโดนพิษบาดแผลไม่ไหว โอ้โหมันจริงๆครับโคบี้ผม แต่แพ้ยับเลยครับธงโดนไปสี่ครับเกมนี้เห็นเวมาแต่ไกล แอบก่อนนะรอจังหวะเขาออกไปนะ โอเคเพื่อนเข้าครับตามเพื่อนไปเลยโอ้โหไม่ไหวอาคาก็อยู่ จะสู้มันยังไงเนี่ย ว่าไงโซโล่นี่หมัดเทพเจ้าโอ้ล้มไปแล้ว นี่ฮิวให้เพื่อนกันนะไปเก็บของกันชึบโอเคนี่เป็นไง รักษาระยะต่อยเข้าไป โอ้โหสู้มันไม่ได้อ่ะ เก้าแปดเจ็ดโอ้ขอสักธงได้ไหมเนี่ย ชึบมัดนี่สวนเข้าไปยามาโตะโอ้โหแพ้นะครับ เกมไม่ได้ชนะที่คิวนะครับแต่ชนะที่ดึงธงโอ้โหแพ้ก็เกมสองกูสภาพโคบี้ ไปดูผลงานนะครับในเกมสอง โอ้โหคิวไปสองยึดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมต้องตั้งใจเล่นหน่อยครับ มาครับผมในเกมสุดท้ายผมต้องเอาจริงหน่อยก็นะโอ้โหแพ้สองเกมแล้วอะ คิวเขาได้อย่างเดียวอะแต่มันไม่มีประโยชน์ไง <laughs> แต่แม่งมันบอกเลย ยิ่งกันยิ่งมันอะ มีท่า skill เป็นอมตะด้วยนะแบบอืมเอาไว้บล็อกศัตรูให้เสีย skill ฟรีเนี่ย เคลียร์เคลียร์พื้นที่ก่อนนี่ โอ้เอสเอส ต่อยพุ่งเข้าไปโอ้โดนไฟไม่พ้น <laughs> โอ้ไม่เป็นไรครับเขาเราซื้อ skill ไปแล้วต่อยธรรมดาต่อย เซียนกระบวนท่านะเว้ยนี่เป็นไงฮิวก่อนหนึ่งทีอืม ข้าคือเซียนกระบวนท่าโคบี้อย่าไปต่อยมันโอ้โหแม่งเอ้ยเลยบอกอย่าไปต่อย ใช้หมัดเทพเจ้าดาวเหนือนี่นี่ต่อยไว้หมื่นห้า สู้กระบวนท่านี่สู้ด้วยกระบวนท่า โอ้มันนี่กะมา ฮิวก่อนชืบนี่เป็นไงครับชืบดอทได้หนึ่งทีต่อยเตะนี่เป็นไงให้สองไอ้พวก หนีดีกว่า <laughs> พูดไปงั้น รอเขาเคาน์เตอร์เสร็จนะหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนี่นี่ลมโอ้มันอึดจังวะไอ้ตัวนี้ ชึบดอทก่อนต่อยธรรมดาโอ้ยอื้อหือล้มอีกแล้ว มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว กดฮิวก่อนครับนี่แล้วก็ต่อยธรรมดาปักนี่เตะค้างเข้าไปทีครับ <laughs> เป็นไง เฮ้ยกบนี่เป็นไงบักดอทสวยนี่พุ่งด้วยหมัดพระเจ้าดาวเหนือแล้วกูก็แตก <laughs> โอ้ย เวลาเจอ damage ที่มันสุดๆนี่ก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะแบบโดนทีเดียวแตกเลยอะ ดอกเดียวแตก ตัวก็บางอยู่แล้วด้วย มาไปบนบ้างนี่ครับเผื่อเกมจะเปลี่ยน มาโก้นี่ต่อยเข้าไปก่อนหนึ่งทีตีธรรมดาโอ้แม่งบักบักล้มอีกโอ้ เดี๋ยวจะรอก่อนนะชึบดอทหนึ่งทีอุ้ยอือ โอเคแชงฟันเข้าไปสวยเพื่อนโอ้โหไม่ลดเลยอะ พอมันลุกมานะ โอเครอเคาน์เตอร์เสร็จนะ กด skill ครับ นี่เป็นไงเพิ่มเลือดเป็นไง <laughs> เอาใช้หลบได้ด้วย นี่แหละ ข้อดีหลบคามินารีก่อน โอ้ยโดนช็อต โอ้โหโดนเลเซอร์จากไหนวะ พุ่งไปความเร็วสูงสุด เออโอ้โหโดนดีดกลับด้วยกราฟอือโอเครอครับ สวยครับ อือหือสามธงโอเค เกมนี้ขอชนะนะเพื่อน ผมไปล่างดีกว่านะ จะยึดดีไหมเนี่ยสิบเก้าวิทันไหมเนี่ยอุ้ยแชงกดป้องกันครับ นี่เป็นไงโอ้โหแดดสวยๆโอ้โหเมื่อกี้พุ่งออกมา กันธงกลางนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ยธงบ้านโดนป่ะธงธงขวาโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเครอดอยู่ โอ้โหกระเด็นมานี่ โอ้โห จบครับเกมที่สามอย่างน้อยก็ยังชนะนะครับ มีตาที่ชนะอยู่ในเกมสามโอ้โห โอ้โห เอ็ม วี พี สุดจัดสำหรับโคบี้ของผมนะครับ <laughs> วิ่งทำเกมอย่างเดียว อื้อหือ ดูผลงานเนี่ยครับ โอ้โห คิวไปหนึ่งยึดหนึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำไมกูได้ เอ็ม วี พี วะเนี่ย <laughs> โอ้โห ก็มารีวิวให้ดูขำๆนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับโคบี้ของผมสามเกมนะ โอ้โห ชนะหนึ่งแพ้สองนะครับ ผมมาขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ